ถ้าพูดถึงว่าในด้านเนื้อหามวลสาร ในเมื่อยามที่เจ้าประคุณสมเด็จเป็นสามเณร ท่านได้ปรนนิบัติอยู่กับพระเจ้าประคุณสังฆราชสุขไก่เถื่อน ก็เชื่อว่าท่านจะได้วิชาการทำพระเนื้อผงมาจากวัดพลับ มาจากสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนซึ่งในขณะบางโอกาสท่านก็จำวัดอยู่ที่วัดนิพพานารามหรือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ส่วนในด้านการ ที่เป็นพระเถราจารย์ของท่านต่อมาเมื่อท่านได้ ลาออกธุดงควัตรเพื่อจารีตในลักษณะของการ วิปัสสนากรรมฐานในภาคปฏิบัติคือการเดินธุดงค์ไปสู่ในถิ่นทุรกันดาร ครับก็จะได้ท่านได้ไปเรียนท่านได้ฝากตัวเป็นสานุศิษย์ของพระอาจารย์คงวัดพิตเพียร ครับวัดพิตเพียรอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแล้วก็เรียนเป็นศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์คงอยู่2 ปีพระอาจารย์คงบอกว่าให้มหาโต ขึ้นไปบนลำน้ำพายเรือขึ้นไปบนลำน้ำลพบุรีให้ไป ฝากตัวเป็นสานุศิษย์ของขรัวตาแสงวัดมณีชลขันธ์ ที่ลุ่มน้ำลพบุรีเมืองลพบุรี ที่นี่ท่านได้ จารีตได้ธุดงควัตรแล้วก็ศีลปฏิบัติของท่านในด้านอาการวิปัสสนากรรมฐานชั้นสูง จากขรัวตาแสงแล้วได้เรียนวิชานะครับ สมุนไพรตำรายาตำราว่านดินมงคล ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสระเจ็ดเมืองท่านได้วิชามาจากขรัวตาแสงจึงเป็นอิทธิมงคลแห่งการสร้างพระในยุคต่อมา คือในจำนวน 13 วัดที่บันทึกไว้นะครับที่บันทึกไว้โดยปู่คำ ก็มีวัดระฆัง นะครับวัดบางขุนพรหม วัดอินทรวิหาร วัดกลาง คลองข่อยครับบ้านบางขยงตำบล คลองข่อยอำเภอโพธารามราชบุรีครับแล้วก็จะมี วัด อัมพวา นะครับ วัดพิตเพียร ครับวัดพิตเพียร วัดโพบางปะอิน วัดเกศชัยโย ครับ เพราะเท่าที่
วัดใหม่ปากบาง
ครับ
ด้วยไหม
วัดใหม่ปากบางด้วยครับครับ แล้วก็วัดพิตะเพียนด้วยครับ แต่ว่าในวัดที่กล่าวนามว่า มีการบรรจุกรุนี่ก็ แท้จริงปัจจุบันก็ไม่พบเห็นแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าเจดีย์ต่างๆก็ผมเคยตามรอยเจ้าพระคุณไปที่วัดใหม่ปากบางเจดีย์2 องค์ก็ยังอยู่แต่ว่าพระในเจดีย์2 องค์ได้ถูกนำออกไปหมดแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับแล้วก็ที่ วัดกุฎีทอง ตำบลท่าวาสุกรี ก็มีพระที่ท่านเคยบรรจุไว้ นะครับ ก็มีพระที่ท่านบรรจุไว้เป็นพระยุคต้น แล้วนี่จะประดับไว้ด้วยจะมีแผ่นทองโต๊ะกังแผ่นใหญ่ๆเลย ประดับไว้ที่ด้านหน้าขององค์พระ บางองค์จะมี2 แผ่น3 แผ่นเป็นสะเก็ดใหญ่ๆครับเป็นทองคำโต๊ะกังครับ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสมัยโบราณเนี่ยพระเนี่ยเขามีไว้แจก พระนี่เขาสร้างไว้แจกแล้วแต่ละกรุเนี่ยนะโดยคตินิยมก็คือจะต้องสร้างให้ครบจำนวนพระธรรมขันธ์คือ 84,000 พระธรรมขันธ์ถ้าเราคิดว่าในจำนวน13กรุที่ท่านสร้าง วัดระฆังนี่จะมีกรุเจดีย์3 องค์ท้ายพระอุโบสถ แล้วก็จะมีกรุพระปรางซึ่งล่มส้มสลายลงเพราะว่าสร้างอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา วัดระฆังนี้ก็บรรจุหลายครั้งนะครับแต่ละครั้งนี่ตามคตินิยมว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วก็วัดเกศชัยโยบรรจุ3 ครั้งเนื่องจากฐานชุกชีพระมหาพุทธพิมพ์ท่านล่มด้วยการวางรากฐานขององค์พระไม่แน่นหนาถาวรแล้วก็น้ำหนักขององค์พระซึ่งใหญ่มากนะครับสูงถึงเกือบ20 กว่าเมตรนะครับองค์พระของพระมหาพุทธพิมพ์ที่วัดชัยโยก็เกิดการล่มที่นี่ตามประวัติตำนานว่าท่านได้บรรจุไว้ถึง3 ครั้งจนครั้งสุดท้ายนี่บรรจุครบแล้วพระเหลือเมื่อพระเหลือท่านจึงนำไป ตามประวัติว่าไปบรรจุไว้ที่วัดโพเกลียบแต่ผมตามรอยแล้วว่าวัดโพเกลียบนะครับที่อำเภอ ชัยอำเภอ โพทองไม่มีเจดีย์ไม่มีกรุครับ ก็เป็นอันสันนิษฐานได้ว่าที่นี่คือเจ้าพระคุณสมเด็จโตมาแจกญาติโยมไม่ได้บรรจุไว้ครับก็ทราบว่าทางท่านกำนันเฮียงก็มีครอบครองไว้ในจำนวนพอสมควรที่ตำบลโพเกียบครับ ก็มีทั้งเจดีย์ใหญ่มีทั้งเจดีย์เล็กที่วัดบางขุนพรหมวัดใหม่อมตะรสนะฮะครับแล้วก็ยังมีวัดกลางคลองข่อย วัดกลางคลองข่อยนี่ท่านไปสร้างพระยืนอุ้มบาท นะครับในพ.ศ. 2375 ท่านไปสร้างพระยืนอุ้มบาทไว้ที่วัดกลางคลองข่อยโดยหันพระพักตร์ของพระยืนอุ้มบาทไปทางทิศตะวันตก โดยท่านมีอุปเทศกุศโลบายทางธรรมว่าเพื่อให้เทวดาทางทิศตะวันตก ได้เคารพสักการะบูชา ปกติพระจะหันหน้าหรือบวชจะหันตะวันออกครับ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าความละเอียดความละเมียดละไมแล้วก็ความเมตตาของท่านสูงมาก ครับสูงมาก และที่นี่ก็มีการบรรจุอากรุ ก็เชื่อว่าจะเป็น 84,000 องค์มีเป็นพิมพ์ของวัดระฆังเป็นเนื้อของวัดระฆังสร้างจากวัดระฆังแล้วนำไปบรรจุ และผู้ที่นำมาเผยแผ่ให้เป็นที่รู้จักก็คือท่านอาจารย์สุรศักดิ์อาภรณ์เทวันครับ ซึ่งท่านเคยเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยอาชีวะราชบุรี 8 ปี ถ้าบรรจุแต่ละกลุ่ 84,000 องค์ 13 วัดนะฮะ13 วัดกับกอบกับวัดระฆังบรรจุถึง 3-4 ครั้ง นะครับวัดเกียรติชโยบรรจุ 3 ครั้ง เราก็จะอุปมาว่า 13 14 15 16 17 18 19 19 ครั้ง นะครับ19 ครั้งเอา 84,000 คูณเข้าไป ก็ล้านกว่าแล้ว อันนี้เฉพาะที่บรรจุกรุนะครับ แล้วที่ทำแจกล่ะครับ แล้วที่ทำแจกนี่เรายังประมาณไม่ได้เลยเพราะตามที่ว่ามีการบันทึกว่าเมื่อสมเด็จท่านมรณะแล้วงานพระราชทาน เพลิงบุษบก สรีระสังขารของท่านที่วัดระฆังโฆสิตารามมีการแจกพระสมเด็จถึง15ตุ่มมังกรนะครับ แล้วเจ้าคุณช่วงพระธรรมถาบรบอกว่าไม่ได้ใช้หยิบทีละองค์นะครับใช้ทัพพีตักคนละทัพพีครับ ก็แจกไม่หมดนะครับแล้วก็มาแจกต่ออีกหลายปีเราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ย ต้องคำนวณเองนะครับว่าจำนวนพระจะเป็นเท่าไหร่ แล้วในขณะเดียวกันนะครับจะอธิบายต่อว่า เมื่อยามที่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาเพื่อให้มี Second King คือกษัตริย์องค์ที่สอง ท่านสถาปนาให้พระอนุชา พระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑามณี นะครับขึ้นเป็น สมเด็จพระปวเรน ราเมศอิสเรศรังสรรค์พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีฐานานุรูปเทียบเท่ากับเป็นพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระจอมเกล้าใช้ว่าพระบรม ราชโองการ แต่ในพระบรมราชโองการของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ใช้คำว่าพระบวรราชโองการ เทียบเท่ากับเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองครับ อันนี้ที่เราเอ่ยนามของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อจะบอกกล่าวว่า ท่านเป็นผู้ที่ อยู่ในศีลสมาธิปัญญาท่านเป็นผู้ปฏิบัติท่านเป็นวังหน้า แต่ท่านได้รับการสถาปนายศขึ้นเป็น Second King คือกษัตริย์องค์ที่สอง สมเด็จพระปิ่นเกล้าท่านเป็นวังหน้า ท่านมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาท่านสร้างพระสมเด็จวังหน้าตั้งแต่ 2401 เจ้าพระคุณสมเด็จโตร่วมอธิษฐานจิต กับสมานกายทิพย์ของหลวงปู่ใหญ่พระเทพโลกอุดรครับ ตั้งแต่ 2401 บรรจุไว้ที่พระธาตุพนมจำลอง วัดพระธาตุสุทธาวาสอาวัดพระแก้วสุทธาวาส สถานมงคลก็คือปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นะครับแล้วก็บรรจุไว้ที่องค์จริง 2407 ที่ พระธาตุพนม องค์จริงนะครับ นครพนม ในขณะเดียวกัน สมเด็จวัดพระแก้ววังหน้าซึ่งโดยศรัทธาของ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็สืบทอดมาจนถึงกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ พระองค์เจ้าจอร์จซึ่งเป็นพระราชโอรสเป็นวังหน้าองค์สุดท้าย นะครับที่สถาปนา ในพุทธศาสนามีการพุทธาภิเษกถวายร5ครองราชถวายร5ทรงบัลลังก์ มีพุทธาภิเษก2404 2400 2408 2407 นะครับ 2404 ก็เพื่อสืบชะตาร4ตาม ทางโหราพระโหราจารย์ว่า ให้ทำพิธีสืบชะตาร4ด้วยการสร้างพระถวายเป็นพระราชกุศล ครับแล้วก็ 2404 ก็เป็นพิธีที่ร่วมในการฉลองอิสริยยศของกรมหมื่นพิฆเนศสุรสังกาศ ขึ้นเป็น สมเด็จเจ้าฟ้า มหาวชิราลงกรณ์ครับร5ครับร58ร58 8 ขวบครับแล้วของ 2408 2408 นี่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าท่าน เสด็จสวรรคต ก็มีการสร้างพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล 2408 และในวาระเดียวกันสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ก็ทำพิธีโสกันโกนจุกเมื่อท่านมีพระชน 12 พรรษา สร้างพระจำนวนมากครับจำนวนมากนับเป็นการสร้างพระที่ใช้คำว่ามากที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลำพังพระสมเด็จที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านร่วมอธิษฐานจิตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยที่ว่าจะมีประธานฝ่ายฆราวาสคือสมเด็จกรมพระราชวังบวร วิชัยชาญท่านเป็นประธานฝ่ายราชนิกูล เป็นพิธีหลวงที่มีพิธีใหญ่มากแล้วก็สร้างจำนวนมากจำนวนมากนี้ตั้งแต่เชื้อพระวงศ์ราชสกุลนะเสนาบดีอำมาตย์ข้าราชบริพารพญานาหมื่นจนกระทั่งถึงคุณหลวงคุณพระจนกระทั่งถึงพ่อค้าขหบดีชาวบ้านล้านถิ่นมีการได้รับพระ เป็นจำนวนมากครับ